สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ่ะเปลี่ยนคนขับแล้วครับ อันนี้เซียน คนขับคันแรกคันที่มาเบิกงานครับเปิดงาน ลองขึ้นดูครับ อือ โอ้ ใช้กด ประสบการณ์ค่อนข้างจะ โชกโชนครับ จึ๊บ เออ นี่ครับนี่ครับ มามา อือ ไหลกลับคืนครับ โอ้ อันนี้ช่วยตัวเองครับ อันนี้เดินไปเดินมาไม่ได้นะ จมครับเพราะว่า มันน่วมไปหมดเลยครับตรงนี้จะเป็นดิน อ่า ดินโคลนเนี่ยดินเปียกดินสมองเขาเรียกดินสมองนะอยู่โซน อีสานเราครับ มีโอกาสจมได้ นะเห็นไหมมาละ อ๋อเอาไม้ออกครับ ไม้มันติดตรง ข้างหัวเก๋ง นี่ยืนนานไม่ได้เหมือนกันรีบออกครับ โอ้ย แย่แล้ว มันเละมาเรื่อยครับตรงนี้ ต้องรอไม้อย่างเดียวครับ ดิ้นไปดิ้นมาก็เหมือนเดิม ยิ่งดิ้นยิ่งจม อันนี้ จะมีดินดินดานนะลึกประมาณสองเมตรครับ แต่ว่าเขาจะกล้าขุดไหมล่ะอุ้ย อือ ลองอีกทีครับ โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ ไม่ไหวแล้ว ดูบั้นท้ายจมเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบั้นท้ายให้ ว่ามันเป็นยังไง ขึ้นอยู่บ่ มันกระตึบกระตึบมาแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายครับ โอ้ยไม้ไปเสียดไม้ไป เปิดประตูไม่ได้แล้วงานนี้ <laughs> เอาลองอีกทีครับ โอ้ เอามันขึ้นไปเรื่อยๆเลยดิ โอ้ยข้างหลังยบยบเลยครับ ขึ้นไปแล้วประมาณ ยี่สิบเซน จากมุมนู้นเนาะ มาเรื่อยครับ แต่ว่าดินกะทิหมดแล้ว มันก็มีโอกาสไหลเข้าไปข้างในเหมือนกันนะครับดิน นะเปิดประตูได้แล้วมั้ง อันนี้ก็ได้แค่ <laughs> ยืนมอง
เอาไหม
ควันขาวแล้วเอาไม้ไม่อีกบ่
ข้าวบักข้าวพี่
มาจะเด็ดถึงแล้วแหละ
บอกว่าเป็นสัตว์
มันคือควันขาวไอ้สัน มันคือควันขาว
ตายแล้ว
มันสิตาย
ตายแล้ว
เอาแม่นด้วยเหรอ
อ๋อหรือพี่บ่ดับเครื่องกันบ่ บ่ไอ้ท่อหายใจหยังมันดิ ควันขาวเลย ดับเครื่องกันวะ ถอดท่อหายใจออกฮะ
เราไม่บอก
อ๋อดับกันนอกเลยบ่
ไอ้ ไอ้ข้าวมันคือว่า กูนึงเกย์ข้าวหรือ
ควันขาวเลยอ่ะ แป๊บเดียวเองควันขาวละ ควันขาวสิเกิดจากอย่าง เครื่องห้อนบอก
เฮ้ย นี่
ไม่
มัน overheat ด้วยน่ะ
มันไหม้แล้วด้วยนี่
มัน overheat ด้วยน่ะ
เออไหม้แล้ว
ดับเลยดับเลย
ดับไป
ดับเลย ดับเลยดับเลยพี่ดับเลย
นี่ครับถอดท่อหายใจออกแล้วก็ควันก็ไม่ขาวละ ถ้าจมอย่างเงี้ยครับต้องถอดท่อหายใจออกนะ อ่ะลูกพี่มาละดับไปเลย ดูแล้ว
ฮะช่างกล้อง มันย้อนเทอร์โบให้กี่ เทอร์โบอัดอัดอากาศไม่ได้นะ
ใช่มันมันตัวระบายมันตันนะ
มันมันมันทำให้ไอไอข้อเวียงขาดมาหลายคันแล้วนะครับ เนี่ยจมไม่ไม่ถอดไอเนี่ย
เออ
ครับ ไอ
เนี่ยเสียมิมเขารู้
ซิวิตโมไอโมก็ตายอยู่นู่นน่ะอยู่เขื่อนนั่นน่ะไม่ได้ถอดไอ้นี่แหละ
เออ
ไม่ได้ถอดท่อหายใจ
มันไปอุดหมดเลยเนาะในดินข้างล่าง
ก็ไอ เสื้อทะลุเลย ตับ ได้ยกเครื่องมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็ ดึงออกได้ครับ
ต้องรอต้นมะพร้าวแล้วแหละ